สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์แพทนะคะ ทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในเดือนเมษายนนี้การงานการเงินความรักของคนแต่ละราศีจะเป็นอย่างไรค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภประจำเดือนเมษายนนี้นะคะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทวีเซลเคสขึ้นมานะคะ สื่อพลังให้ว่าในเดือนนี้นะคะ คุณจะรู้สึกหงุดหงิดง่ายเป็นพิเศษค่ะ อารมณ์ก็จะเปลี่ยนแปลงบ่อย แปรปรวนได้ง่ายนะคะ เพราะมีเรื่องวุ่นวายเข้ามาหาคุณให้คุณแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ คุณก็ควรที่จะพักผ่อนร่างกายกับจิตใจให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าในการทำงานของคุณเนี่ยมักจะมีงานพิเศษแบบด่วนๆเข้ามาแบบที่คุณไม่ได้คาดคิดเลยทีเดียว แล้วก็เข้ามาทีละหลายๆงานด้วยค่ะ คนที่รับงานแสดงจำพวกดารานักร้องหรือศิลปินต่างๆเนี่ยนะคะ จะมีโอกาสดีมากกว่างานด้านอื่นๆนะคะ การเงินนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินโดยเสน่หาจากเพศตรงข้ามอีกด้วยนะคะ มีเงินใช้ไม่ขาดมือทีเดียวนะคะ แต่ว่าอาจจะขาดความสุขไปบ้างนะคะ ถ้าทำใจยอมรับกับเรื่องนี้ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ในส่วนของความรักนะคะ เซลเคสเตือนให้รู้ว่าคนที่มีคู่เนี่ยความรักบางอย่างที่ต้องซ่อนเร้นหรือแอบปันใจให้กับใครอีกคนหนึ่งโดยที่คุณมีคนของคุณอยู่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่บอกใครไม่ได้นะคะ อึดอัดใจค่ะ แต่ก็มีความสุขแฝงอยู่ลึกๆใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าถ้าให้ดีนะคะ ควรทำอะไรอย่างถูกต้องมีศีลมีธรรมมากกว่าจะถือว่าเป็นความสุขอย่างถาวรนะคะ ในเรื่องของคนโสดค่ะ มีเกณฑ์การพบปะคนหน้าตาดีมีเสน่ห์ค่ะ จากแวดวงของเพื่อนในงานนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการไปงานเลี้ยงสังสรรค์ก็จะได้พบเจอกับคนมีเสน่ห์นะคะ ก็ดูให้ดีๆค่ะว่าคนมีเสน่ห์คนนั้นเนี่ยโสดจริงหรือไม่นะคะ ค่ะเราพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ